จีนเปิดตัว ฝูเจี้ยน เรือบรรทุกเครื่องบินสุดล้ำที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจโลก แต่คำถามคือจีนจะใช้เรือลำนี้อย่างไรและชาติตะวันตกจะตอบสนองอย่างไร นี่คือเรื่องที่คุณต้องรู้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสื่อทางการของจีนได้ประกาศข่าวใหญ่สถานโลกนั่นคือ เรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยน ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของจีนได้เข้าประจำการในกองทัพเรืออย่างเป็นทางการแล้ว พิธีส่งมอบอันยิ่งใหญ่นี้จัดขึ้นเมื่อวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน โดยมีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นประธานด้วยตนเอง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันนโยบายปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยของท่าน สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยเรือบรรทุกเครื่องบินก็เปรียบเสมือนสนามบินลอยน้ำขนาดยักษ์ย้ายที่สามารถบรรทุกเครื่องบินรบจำนวนมากไปปฏิบัติการในทะเลได้ไกลพ้นทะเลหลวงเลยทีเดียวลองจินตนาการถึงเรือขนาดมหึมาที่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วพร้อมกับฝูงบินรบที่พร้อมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ตลอดเวลานั่นแหละคือความน่าเกรงขามของเรือบรรทุกเครื่องบิน ฝูเจี้ยน ถือเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของจีน และเป็นเรือที่มีความสามารถเหนือชั้นกว่าเรือรุ่นก่อนหน้าอย่าง เหลียวหนิง และซานตง อย่างเห็นได้ชัดแต่สิ่งที่ทำให้ ฝูเจี้ยน แตกต่างและน่าจับตามองเป็นพิเศษก็คือระบบดีดเครื่องบินแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Aircraft Launch System หรือ EMALS ระบบ EMALS นี้เองที่ทำให้ ฝูเจี้ยนสามารถปล่อยเครื่องบินรบได้หลากหลายประเภทมากขึ้น และยังสามารถปล่อยเครื่องบินที่มีน้ำหนักบรรทุกสูงกว่าเดิมได้อีกด้วยพูดง่ายๆ ก็คือเครื่องบินสามารถบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มากขึ้นทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญ ปัจจุบันมีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้ระบบดีดเครื่องบินแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเดียวกันกับฝูเจี้ยน การที่จีนมีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยเช่นนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิงกำลังเร่งขยายกองทัพเรืออย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นความท้าทายอย่างยิ่งต่อสหรัฐและชาติพันธมิตรที่ต้องพยายามรักษาความได้เปรียบทางทหารเอาไว้ สื่อของรัฐบาลจีนถึงกับยกย่อง ฝูเจี้ยน ว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนากองทัพเรือจีน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นของจีนในการก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางทะเล ในพิธีเข้าประจำการที่มณฑล HaiNan สีจิ้นผิงได้เยี่ยมชมดาดฟ้าเรือและรับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับขีดความสามารถของเรืออย่างใกล้ชิดรายงานยังระบุอีกว่าสีจิ้นผิงเป็นผู้ตัดสินใจเลือกใช้เทคโนโลยีดีดเครื่องบินแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยตนเอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญที่ผู้นำจีนให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร ระหว่างการเยี่ยมชมสีจิ้นผิงได้พูดคุยกับลูกเรือที่ยืนเรียงแถวทำความเคารพอย่างเป็นระเบียบลูกเรือต่างตะโกนพร้อมกันว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งของพรรคต่อสู้เพื่อชัยชนะและยึดมั่นในความประพฤติที่ดี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีและความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารเรือจีน แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน บางคนมองว่าการที่จีนมีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของประเทศมหาอำนาจและเป็นไปเพื่อการป้องกันประเทศ แต่บางคนก็มองว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียดในภูมิภาค แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับการปรากฏตัวของฝูเจี้ยน คุณคิดว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้จะส่งผลกระทบต่อภูมิภาคอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง มาร่วมกันวิเคราะห์และถกเถียงถึงอนาคตของกองทัพเรือจีนและผลกระทบต่อความมั่นคงของโลกกัน